แล้ว ดูครับ แล้ว ดูครับ มา ไอ้เชี่ย พุ่งมาสัตว์เลยนะครับ นี่ไง โดนครับ หลุด โอ้โห วัดไม่เต็ม skill โอ้โห โอ้โห อยู่ไหม อยู่ไหม นั่นไง เฮ้ยปลาอะไรวะ ไอโดจิบครับ โอ้โหไม่เห็นกันเหรอวะ จิบแล้วไปไหนล่ะ อุ้ย อุ้ย ไม่โดน โอ้โหตกใจหมดกำลังกอเพลินๆ ไอตัวที่จิบปะวะ นี่ไง มาลูก โอ้โหใส่ไอ้ป๊อกอันนี้ไอ้ป๊อก โอ้โห เอาไอ้ตัวใหญ่เมื่อกี้สิ โอ้โห ใส่หัวเลยครับทุกคน เอาตัวใหญ่ตะกี้น่ะ ตัวทำลายเหยื่อชัดๆ แล้ว ดู แล้ว ดู ไอ้เชี่ย พุ่งมาสัตว์เลยนะครับ อย่างโหด เจอรี่สีเหลืองนะทุกคน ใจพอได้ครับ เข้าสาหร่ายแล้ว เอ้ย มาลูก เขียวๆครับผม มา มาจนได้เพื่อนๆแต้มแรกของเรานะ วันที่แดดสุดแรงนะ รอดแล้วผม ไป เดี๋ยวหากันต่อครับทุกคน เจอรี่นะครับผม ใช้แล้วมันก็จะ ปรีเข้าใส่ ไปลูกไปเจอกันใหม่ อุ้ย เฮียตามมานี่หว่า ตกใจหมด มาอย่างนี้โหใครจะไปตั้งตัววะเนี่ย ดำมาลึกด้วย นี่ไง โดนแล้ว ไอ้หลุด โอ้โห วัดไม่เต็ม skill โอ้โห โอ้โห อยู่ไหม อยู่ไหม ยังดู ใส่ลง ใส่สองนะเพื่อนๆโคตรดุ โคตรดุเลย โอ้โหจะหลุดแล้ว2 โลเอง ฮะ ทีแรกไม่โดน ทีแรกโดนวัดหลุด ใช่ สำเร็จ โอ้ย ยังดุเลยทุกคน ทีแรกวัดอัดหลุด ตีไปมันกัดอีก เหลือเชื่อ2 กว่าๆได้ทุกคน เดี๋ยวผมปลดเบ็ดก่อนดีกว่า แน่นอนครับผม JERRY ใช้แล้วมันก็จะปรีเข้าใส่ปลาซุ้มอ่ะอยู่
เห็นทุกอย่างเลยอ่ะ
เหรอ
เห็นตั้งแต่มันกัดตอนแรกแล้วก็ตีย้ำไป กัดอีก
ดู
ปลีเข้าใส่ไปแล้ว
ไซส์2 กว่า
โอ้โหอยากเจอว่ะโอ้โหหล่อแล้ววันนี้ หล่อแล้ว อยากเจอตัวนี้มั่งจังเลยผมยังไม่โดนเลยนะครับวันนี้
เฮ้สวยงามทุกคน
โอ้กัดยังไงครับเนี่ย
มันก็กัด
ยังไม่โดนเลยครับ
มันจะกัดแบบซึมอ่ะ
ปลีเข้าสาย่
เข้าใส
วันนี้ตะโขงเรือยังไม่โคงเลย
<laughs> เดี๋ยวรอน้ำก่อน
โอ้แจ๋วแจ๋วโหสีสวยว่ะ เนี่ยใช้ดีแล้วพอแล้วผม
ไซส์เนี้ยมันแล้ว
ไม่โดนเนี่ยมันอยู่คนเดียว
เฮ้ไปลูก
หาผลงานดีกว่า
ขอบใจมากแต้มที่2 นั่นไง อุ้ยปลาอะไรวะ ไอโดเหรอโอ้โห ช่อนครับผม โอ้โหกัดดุมาก กัดดุมากครับผมตัวนี้ โอ้โห ปลาช่อนกัดดุมากเลยทุกคน กัดจนโดนน่ะ นึกว่าไอโดป๊อกน้ำกัดโหดมาก โอ้โหเพื่อนช่อนใหญ่ครับน่าจะ มีเกือบโลงเนี่ย ประมาณ 7-8 ขีดได้ครับ นี่เลยเจอรี่สีเหลืองทุกคน โอ้ทั้งช่อนทั้งชะโดครับสอยหมดนะวันนี้ ปลาช่อนไซส์สวยเพื่อนๆทีเด็ดงานช่อนงานชะโดนะครับผมเจอรี่ปีเข้าใส่นะ สวยงามครับแต้มนี้เป็นปลาช่อนกัดโหดๆเลยครับผม ไปปล่อยน้องไปนะ แป๊บนึงลูก ไป โอ้ กัดสะใจจริงๆครับตัวนี้